เราชอบจังเลยอะ ชอบความที่เขาเป็นเขา ทั้งสองคนเลย ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใคร ชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์ แต่แกดูสายตาดิ แกดูการกระทำดิ แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันดิ มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ยว่าเขาไม่ได้รักกันอะ
ฉันมาแล้วทุกคน
ช่องพี่ต่าย
เอฟ ซี
ช่องอรไทยค่ะ
จอมไหนคะ จอมไหน ด่านช่องแม็ก
ช่องเมก
แม่โอ
อันนี้มาจากช่องเมก
อันนี้ช่องตะอูนะ
ใช่ปะ
ไม่ได้ใกล้ช่องเม็กใกล้ช่องตะอูใกล้ช่องช่อง ช่องบก
ช่องเตาคือ
ช่องตะอูนี่คือ
เรา
โม่จักเนี่ย
เราเราค่อนๆไปเขมรแล้ว
ผมเป็นคนกรุงเทพ
โหเก็บ เก็บตรง
เป็นแบบภาษาอังกฤษดีไง เอสเยอะ
อืมต้องยอมแหละ
ดูเก่ง